ดำดงจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ เพราะเป็นภารกิจด่วน
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครหน้าตา อัปลักษณ์ทุเรศทุลัง
ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครหน้าเหมือนหมาเหมือนควาย
ปาก
ไม่ชอบเหรอ
โอ้เต้นดีเก่ง เก่งมากโอ้โห โอ้โหโอ้โหเก่งจริง
โอ้ยเหี้ย
มึงจะได้อะไรขนาดนี้เนี่ย ฮะ
เล่นแขกไง
อ๋อเดี๋ยวงานหน้าค่อยเต้นโอเค แม่คุณเอ้ย
อย่ามายุ่ง ผมพูดไม่ใช่สายไหมบอ
อยากกิน ขอร้องเพลงเกี่ยวกับคุณสักหนึ่งผลงานเพลงได้หรือไม่ ให้รับรางวัลก่อน ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ ครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ มากครับ ครับ เฮ อาลีกะกะชุปเล อาลีกะชาชุปเล เฮ อาลีกะชาชุปเล อาลีกะชาชุปเล อินันนันมาเบ อิลินิกินีฮะอิลานิมาเฮ เฮ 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 เดี๋ยวแม่เขาก็เป็นลมหรอกดำดง เดี๋ยวแม่เขาหงายท้องฮ่าๆใส่เขา ครับ
ค่ะ ไอ้ตา
เสียงหน้าร้องโอเปร่าจัง
ไอ้ตา
ว่าไงจ๊ะ
มันชื่อไอ้ต้น น้ำมัน สตี มันชื่อไอ้ต้น น้ำมันสตี ไอ้ต้น ไอ้ต้นนาโซนไอ้ต้นนาโซน
เอ๊ะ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 
ไอ้ไอ้ไอ้
แม่งขยี้ตรงส้นตีนส้นตีนด้วย
กูหา
นี่ไม่เจอกันแล้วมาด่ากันทำไมอ่ะ
ใครด่าเลยมึงอะ
อ้าว
มึงอย่าไปทะลึ่ง
ไม่ทันเรื่องกับมึงด่ากูเมื่อกี้เนี่ย
กูไม่อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งกูไม่รู้จักมึงกูจะมาด่ามึงทำเพื่อ
ก็ใช่ไม่รู้จักกันมาด่ากูทำไมเมื่อกี้มึงร้องหน้าส้นตีนหน้าส้นตีนอะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้แม่โง่มึงไงดิมึงอะคือไอ้นางโง่
นั่งโง่ไง
เนี่ยกูพูดให้ฟังนะเขาเนี่ย
เออ
เขาเนี่ยนะเขาฟังกันออกเขาฟังรู้เรื่องคำปงคำแปลเขาฟังรู้เรื่องมีมึงเลยแม่โง่หนังไฟอยู่คนเดียวอะ
โอ้ย
อ้าวกูได้ยินก็เมื่อกี้หน้าส้นตีนน่ะ
เติ้ล เติ้ลก็ชื่อมึงใช่ไหม
ใช่คือเออ
ไอเติ้ลไอเติ้ลคือไอไอเติ้ลคือพี่เติ้ล
พี่เติ้ลไอ้
อ๋อ
ไอ
เหมือนภาษาอีสานนะ
อ้าว
ไอเด้อ
อะไรอีสานมันปนอินเดียได้ไงวะ
อ้าว
อ๋อไอ้ไอ้โอเคโอเค
อีสานใต้
อีสานไปเรื่อยมึงอีสานใต้เอา
เพีย
อะไรไอ้เติ้ลคือกูแล้วไงต่อ
อ้าวเติ้ลหน้ามือฮันส้นตีน
นี่น่ะหน้าเหมือนส้นตีนเนี่ย
ไอ้มึงว่าคำแปลมันว่าอะไร
แปลว่าอะไร
อ้าว
เติ้ลหน้าสตรีแปลว่าอะไรทุกคน
ฮะ
อ๋อพี่เต้นหน้าหล่อน่ารัก
อ๋อเหรอ
เออมาดูประมาณเงี้ย
เมื่อกี้กูมองแม่คนนึงแม่คนเนี้ยหน้าแบบแหวแหว
<laughs>
ไม่รู้แต่ว่าอยากพูดด้วย
เขาบอกหน้าหล่อน่ารัก
อ๋อหน้าส้นตีนนี่ภาษาอินเดียคือหน้าหล่อน่ารัก เวลากูหน้าหล่อน่ารักอินเดียพูดว่าไงนะ
หน้าไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลนะโซตีนน่ะเห็นไหม
เออ
ขอบคุณนะขนมปี๊บหนูเอาไป
ขอบคุณมากนะครับ
ขนมปี๊บเอาไปใส่ถุงถุงห้าบาท เอาแล้วมันเคาะเรียกกูแล้ว อุ๊ย มันเคาะเรียกกูได้ขนมมาเนี่ย
พอเรียกคืออะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
ไหนเพื่อน
นู่น
ดำดงครับรับรางวัลนะครับ
เอาแล้วเวลาได้ขนมทำไมเขาต้องเคาะงั้น
ก็มันเอาของเคยได้เลยนอกจากขนมกู
อ๋อนี่มันต้องแบ่งเหรอ
กูต้องให้ มันจะต้องผ่านด่านเพื่อนก่อนให้เพื่อนกูพาเจอไลฟ์ก่อนว่ามียาพิษหรือไม่
กูว่าเพื่อนมึงพัดจะไรเยอะไปนะอ้วนทั้งวงอะ
เอามึงไปอ่ะ
คนไหนคนไหนคนไหน
เงยไอ้คอย เนี่ย
คนไหนอ่ะ
ไอ้อ้วนใจแอนนุ่น
อ๋อ โอเคโอเค
มันกินเยอะสุด
อ๋อ
ก็นมนมนมปี๊บอ่ะเดี๋ยวแบ่งกินคนละชิ้นก่อนแล้วนอกนั้นก็เอาไปใส่ถุงห้าบาท
มึงได้มาฟรีเอาไปขายคนอื่นมึงนี่นะ
แบ่งกูทำธุรกิจร่วมกัน
อ๋อเหรอ
เพื่อนกู
ธุรกิจของปิ๊บ
เออ
อ่าแล้วสมมติว่า
หน้าหน้าหล่อหน้า
ฉัน หน้าหล่อเรียกว่าเติ้ลหน้าสุติน
เออ
อ่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ตานุเนี่ยหน้าหล่อ
อ่าอ่า
อินเดียร้องไง โอ้โหปีมึงปีไปเลย
โน โอ้ย ยังไม่ โอ้ยยังรอเท่เลย ยังขาวจั๊วเลยโอ้ยดูทั่วเออ โอ้ยทำไมรอแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยโอ้ยรอนะจ๊ะเนี่ยโอ้ยขาวจั๊วโอ้โห ยังเท่เลย
เนี่ยไอโยไอโย
เท่
ไอโยดำ
เท่จริงเนียน
กูรู้แล้ว
เฮ้ย
จริง
โอ้โห
แล้วของกูไม่เห็นมีข่าวจั๊วข่าวจั๊วเลย
อะไรมึง
เออเขาว่างั้น
นี่กูสาถือลบๆนะนี่
ขอเรียก
มันหลบไม่พ้นหรอก
มึงก็ดูตัวกูต้องกลัวตัวเพื่อนกูไปไหน ตัวกูหน่อยนึง ดูกูต้องให้เพื่อนก่อน
เออ
ก็ดูเพื่อนกูชิมนั่นน่ะบวมกันวัดวง เป็นอ้วนกันหมดเลยนั่นน่ะผิดพลาดนั่นน่ะ
อ๋อแล้ว
กินขนมหนูได้เก็บ หนูได้ขนมมาหนูแถมเพื่อนก่อน
ครับแม่
โอ้ยดูดูดู
ตกใจนะว่านั่นไงกูว่าแล้วจริงด้วย
ขอบคุณครับ
แม่น่าจะเป็นมือปืนมาก่อนเนี่ยมีปืนเยอะนะเนี่ย
มือปืนอะไรเขาเพิ่งไปเล่นสงกรานต์มา ขอบคุณครับ เก็บไว้ดิเดี๋ยวมันก็เอาของน้ำดงไปเก็บไว้ เอางี้ โอ้ขอบคุณมากครับ อุ้ยรางวัลได้ดีที่เนี่ย
คุณนะคะ
วันนี้เก้าอี้ขายหมดเลย
จริงเหรอ
ลุงนี้เล่นคืนสุดท้ายตั้งแต่คืนแรกซะก็ดี จะได้ขายหมดไปเลยอ๋อแล้วทำไมของตานุเขาขาวจั๊วขาวจั๊วของฉันหน้าส้นตีนนะ
เขาอยู่อินเดียเหนือมึงอยู่อินเดียใต้มึงอยู่อินเดียใต้ไอ้ไฟ
อะไรเกิดตาตานุเขามาอยู่อินเดียใต้กับฉันนะ
เอาบ้านเลย
อ่าถ้าเกิดอยู่อินเดียใต้อะ
หนู หนูก็ยังรออยู่ดี ก็ยังรอ
อ่ะ
อยู่ดี ก็ยังสวย
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเดี๋ยวเดี๋ยว
เนียนกริบเลยเนียนกริบ
เฮ้ย กูว่าไม่เกี่ยวกับเกาหลีนะไออินเดียเนี่ยอินเดียใต้แล้วกูว่าเกี่ยวกับมึงในลำเอียง
อืมอืมอืม
พอกูนะหน้าส้นตีนพอโน้ขาวจั๊วขาวจั๊ว
เอาก็กูไม่ชอบมึงธรรมชาติอยู่แล้วกูไม่ชอบมึงนั่นแหละมึงก็จะไปกูจะน่าจะพูดมากกันนะน่ะ
คิดว่ากูชอบมากๆเลยฮะฮะ
อืมชอบมึง
คิด
กูเลยแล้วมึงถามใครข้างล่างแล้วมึงเดินถามเลยใจตัวคนถามเลยว่ากูชอบหน้ามึงบ้างนะกูชอบ
มาอีกแล้วพี่นุ่น
ของใครอ่ะ
โอ้โหพี่เติ้ล
ฮะ โอ้โหเอามาให้ไก่
กูตายกูตาย
เอาละมาเมื่อกี้มึงใครหน้าส้นตีนนะ เมื่อกี้ใครหน้าส้นตีนนะมึงด่าใคร
ไป
มึงด่าใคร
กูด่าเลยมึง กูด่าเลยมึง
โอ๊ย
กูด่าเลยมึง กูด่าเลยมึง
โอ๊ยยอมแล้ว ชาติที่แล้ว ทุกวันโอ้ขอบคุณครับ พี่นุ่นพี่นุ่นรางวัล เออหนูเอาตังค์มาไปเดี๋ยวพี่ไปหาซื้อเองได้ไหม ไอ้พวกนี้เต็มบ้านหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ย
ตีแขนตัวเอง
ฮะ
ตีแขนตัวเองด้วย สัตว์เลี้ยงกู
ไม่เห็นได้วะ
มึงก็โง่มึงก็โง่ โง่
ครับ
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ขอบคุณมากลูก ขอบคุณนะ
เอาโทรศัพท์มาให้เหรอ
ของกินมั่งหิวน้ำโอเคโอเคครับ หนูเป็นใครเดินผ่านคนมาถ่ายรูปพี่เนี่ย เออขอบคุณมากนะครับ เออ
เขาก็ใส่อยู่ตรงนี้นี่เขาใส่อยู่ตรงนี้ไอ้ไฟ
พี่ครับพี่ครับเบาหน่อยครับพี่พี่ครับลิเกเล่นไม่รู้เรื่องพี่ เฮ้ยมึงเก็บมึงเก็บไหม เขานึกว่ามึงจะมีเรื่องเขาไปชูมีดใส่เขาใช่ไหม เอางี้ขอหอมพี่ได้เลย ได้ไหม
ใครจะหอมใครกู
กูจะหอมมึง
ใครจะหอมใครก็ใครจะหอมใครกูวะ ใครมันจะหอมใครกู
ไม่ใช่กูอ่ะจะหอมมึงให้กูหอมเลยกูจะหอม
ไม่ใช่ใครจะหอมใครกูมึงจะหอมใครกูไม่ใช่มึงพูดผิดหรือเปล่ามึงจะหอมใครกู
อะไรอ่ะพี่
ไอ้นี่พูดไปเรื่อยไปเปื่อยเนอะ
ไม่ใช่กูจะบอกมึงว่ากูจะขอหอมมึง
ใครจะหอมใครกูล่ะ แล้วใครจะหอมใครกูล่ะ
มันมีใครหอมใครคือกูเนี่ยก็มีกูกับมึงจะใครอีกอะ ก็ยืนอยู่มีกูกับมึงเนี่ยก็กูหอมหอมมึง
อ๋อ มึงหอมใครกูมึงโอเค
โอ้ ย
ถูกต้อง โอเคถูกต้อง
คือพูดยังไงก็ไม่เข้าใจอ่ะ
มึงจะหอมใครกูมึงโอเค หอม หอมเราคนนี้
เอาเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวนั่นแหละมึงก็ยืดแก้มมาเดี๋ยวกูหอม
แค่
แค่นั้นนะเดี๋ยวกูนับหนึ่งสองสามเฮ้ยไอ้ดำดงสนิทกับแม่ใหม่ไหม
ไม่ได้ไป สนิทอยู่นะ
มึงถามให้หน่อยได้ไหม
ว่า
ลิเกจะเลิกแล้วเมื่อไหร่จะจ่ายค่าตัวกูเนี่ย เขามีค่าตัวจริงไหมหรือเขาหลอกกูมาเล่นงานสิบคืนเนี่ย
ก็ไม่รู้ตอนแรกเขานั่งอยู่ตรงนี้สักแป๊บนึงเขาหายไปแล้วอ่ะ
ว่าไปพร้อมเงินแล้วมั้ง พอหอมที่นึงเติมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ โอ้เดินมาได้รู้ได้ครับ
หกเจ็ดแปด
อะไรหวยเหรอ
หกเจ็ดแปดมึงนับสิหกเจ็ดแปด
อ๋อเดี๋ยวพอนับหกเจ็ดแปดแล้วหันมาหอมไปนะ
เค
อ่ะ
หกเจ็ดแปดมึงนับเลย
หก หก เจ็ด
แปด
เฮ้ย ไอ้บอส ไอ้บอส
หกเจ็ดแปด
ประกาศครับทะเบียนรถห้ากไก่พพาน หนึ่งห้าเก้าเจ็ดกรุงเทพครับช่วยขยับรถด้วยครับ และในเมื่อกี้องค์มัสวินก็ออกมาเดินป่า เพื่อล่าสัตว์ครับ
พระองค์นางอัศวินพระองค์
มาแล้วครับ นี่ใช่เนื้อคู่เขาหรือเปล่า
โกสีโกวา
รีบไป
ไปไหน
น่ากลัวมาก
ไม่ไป
ไอ
ไม่ไม่เอา
ไอ ไอยู
ไม่
ขัดกระลุกกระลิก
โอ้
สควิดเกมภาคสองครับ
ขัดกระลุกกระลิก
แล้วกูยกขาทำไมวะเนี่ย
ขัดกระลุกกระลิก มึงกระลุกกระลิกกันนะมึงกระลุกกระลิกนั่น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  โอลีโกโฮ
โอ้ยเหนื่อยเนี่ย
วา
ไปไหนอ่ะ
อ
ไม่ไป
อีไอไอยู แน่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 ขอบคุณนะคะแม่
เฮ้ย คอยเอาได้ไหมรางวัลอะ
ตายแม่
เดี๋ยวค่อยเต้น ดำดง คุณนัก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก ติ๊กตอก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  โก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกู
สีโก วา
กูแทบแย่เลย
อ
เนื้อแย่เลย
อีไอโอยู เธอกระลุกกระลิกได้คนเดียวแล้วเธอเราไปเอารางวัลให้มันอยู่กันสองคนไป มึงกระลุกกระลิกมึงเจอ
ขอบคุณแม่พันธุ์นะครับ ขอบคุณครับ
แม่ มึงกระลุกกระลิกไหม มึงเอาไหม กูได้ไหม
ขอบคุณครับ
ไม่
มึงดูสควิดเกม
ทำไม เป็ดรวมไปเลย
สควิดเกมเพิ่งออกด้วย
มึงดูมากเลยไปเปล่า
เออ
กูไม่อยู่นั่นแหละเส้นของมึงเลย
มาครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เรานั่งกันอยู่สองคนนี้
สองคนนี้ใช่ไหมแม่
ครับ
สองคน
ครับ
เลือกไปเลย
แล้วกระดิกได้ยังล่ะ กระดูกกระดิกได้ยัง
กูเลิกเล่นแล้ว
เออโอเค ขอบคุณมากครับ
มึงโง่ยัง
ขอบคุณครับ
บอกว่า
อะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ไม่เอามึง มึงสองตัวหมานี่จริง
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรจะไม่จ๋าขอบคุณมากครับ
กูสารเนี่ยแม่งไง
มากครับ
ตีเขาเรียบร้อย
อะไรอ่ะเออดุเหลือเกิน
นี่ ทั้งโรงมึงไม่ชอบใครเลย
เออ ดุทุกคนเลยอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ฐานอาจารย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กูว่าทั้งคืนแน่เลย
น้องนุ่นครับ
กูว่าเลิกเลยลิเกไปเต้นรำวงให้เบื่อวะ
ขอบคุณครับ
มันเกิดมาสนุกขนาดนั้น
ขอบคุณครับไปด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเจ้าค่ะ
เร็ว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 ไปหาผู้ชายก่อน เร็ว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  แต่ผู้ชายไหนเนี่ย
รับเสือจากพี่ฮาน่าด้วย
ไม่ใช่ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวครับ
ไปไหนอ่ะ เขาไปไหนอ่ะ
เขารับรางวัล
ขอบคุณครับ
เขาเก็บตังค์อยู่
กูพูดกับมึงนะกูปาดลิ้นทิ้งเอาไหม
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะที่ส่งพระคุณให้หนูช่วยเหลือถูกใจ
มากครับ
เอาไป เอาไปเก็บไป เร็ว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  นางนุ่นนางนุ่นแต่ว่าไม่เป็นไรเก็บได้เก็บได้ใช่ไหม เก็บได้เก็บไว้เลย
ผมให้พี่เติ้ล
ก็เขาเก็บได้อะ ใครนะจ๊ะ
ไม่น่าเชื่อนะคนทั้งงานต้องมารอหนูสองคน
เดี๋ยวช่วงลิเกเลิกเรามาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ครับ โอ้เต้นน่ารักมากมึงเลือกเต้นไป มึงไม่ต้องเต้นนะตัง ทุเรศทุรังตุ๊กตาแท้
อ้าว นี่คนนี้เต้นน่ารัก
เอ้ยไอ้มอสมานี่ดิ
ว่าไงพี่
พระองค์ท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอผู้หญิงคนนี้มาก่อน
อ่ะไม่เคยแน่ๆแหละ ไม่ให้เลยเหรอ
เดี๋ยวเรา
เก็บไว้เลยค่ะ เก็บไว้เลยนะคะเก็บไว้เลยเพราะว่าคุณเจอได้เก็บไว้เลยนะคะ
ไม่ได้ อันนี้เขาเรียกให้มาก่อน
เออ
เพราะเดี๋ยวว่าสินสอดแกเขาเอามากกว่านี้อีกไง อ่ะ ให้มาก่อนให้มาก่อน
เดี๋ยวพี่เติ้ลเดี๋ยวคุยให้ เอ้า
ดำดงแทงกู
โอ้โห พี่เติ้ลเดี๋ยวผมคุยให้กับองค์ท่านมัสวิน
เออ
โอเคพระองค์ท่านมัสวินกระหม่อมฉันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่งในป่า
เฮ้ย มอส
น่ารักมากพระองค์ ฉันอยากให้พระองค์ท่านจีบให้หน่อยพระองค์ท่านไม่ต้องเกรงใจ
เก่ง เก่ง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 
ไม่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 ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ได้เกรงใจไม่ได้เกรงใจกางเกงมึงไม่มีแล้ว
นะ ว่าถูกพี่เติ้ลก็ไม่เตือนเลย
เดินหาอะไรมึงสะกิดกูบอกเดี๋ยวผมกางเกงหลุด
เข้าไปใส่ให้ดีเลย
องค์ท่าน
ว่าไง
ผู้หญิงคนนี้หน้าตาสวยมากก็กระหม่อมไม่กล้าจีบ
ค่ะ
พระองค์เนี่ยเป็นคนที่หล่อ
ขอบคุณครับ
ไม่ใจ
พระองค์เป็นคนที่หล่อบุคลิกภาพดีหน้าตาน่ารักพระองค์จีบให้ข้ากระหม่อมได้ไหม
นี่คือชอบผู้หญิงคนนี้เหรอ
ชอบมาก
เดี๋ยวจีบให้
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีสวัสดีดำดงค่ะเวลาเขาเรียกกันนะคะ
อ๋อ ชื่อว่าดำดง
ใช่ถูกค่ะ
เอ่อพอจะมีเวลาว่างสัก สักสองสามนาทีไหม
โอ้โหสำหรับคุณนะคะสำหรับคุณว่างทั้งชีวิต
เออ วางยาว
รักเหลือเกินรักเหลือเกิน คนเนี้ยรักเหลือเกินนะ
ถ้าเกิดมึงว่าขนาดนั้นก็ไม่ต้องเล่นลิเกนอนอยู่บ้านเถอะ
เออ ถ้าคุณพอมีเวลาว่างผมอยากจะรบกวนเอ่อให้คุณฟังเพลงสักสองสามผลงานเพลงได้ไหม อันนี้อะไรเอ่ย
โอ้โห แต่ละมือแม่เอาใบกระท่อมมาให้ผมนะ
ขอบคุณค่ะอันนี้อะไรนะจ๊ะเนี่ย
ใบกระท่อม
เจอวิธีเอาเอาเอาถุงมาใส่แค่ตรงนี้ก็ได้ ทำไมอีกครึ่งหนึ่งมันมันว่างเยอะไปนะจ๊ะ จ้าขอบคุณนะจ๊ะแม่นะจ๊ะเนี่ยถุงขนาดนี้ก็ใส่ได้หมด
เดี๋ยวมันไม่อลังการเนี่ย
คนตรงนี้มันโด พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันใส่ได้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันว่างไปนะจ๊ะ มันว่างเยอะไปนะจ๊ะ มาดูว่าง วางได้หนึ่งเบาะนั่งเลยนะจ๊ะเนี่ย
โน่นโน่นโน่นน้องโน่นมานี่มานี่
ไม่ได้ เมียให้
โอ้โหดังมาก
ตลอด อะไร
เออเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวก่อน โอเคอันนี้อะไรเนี่ยเขาให้มา
อันนี้เมี่ยงจ้ะ
อันนี้เมี่ยง
จ้ะ
และอันเนี้ย
เมี่ยง
จริง
จ้ะ
ทำไมมันใหญ่
เอาถุงมันใหญ่จ้ะ
แล้วจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่มันก็อันนี้ก็เมี่ยงจ้ะเมี่ยงเฉย
เมี่ยง
เมี่ยง
และอันเนี้ย
เมี่ยง
ถ้าเกิดถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะอันเนี้ยถุงอันเนี้ยถุง
ใช่
ใช่เอาเก็บไป
ไปเก็บก่อนเนอะ
เอามาให้เยอะพื้นที่ซะงั้นอ่ะ
อันนี้วางแล้วสายเบลรัดได้นะจ๊ะ หนูนั่งข้างล่างไม่เป็นไร หนูเอาเมี่ยงนั่งเองนะ
เอาเอาเอาผ่านมา เบาะบนใครอ่ะ
เบาะที่ว่างอยู่
อ่าเอาเอาไว้ใส่
ปกติจะว่างแค่ที่เรานั่งที่เดียว
อ่า
แล้ววันนี้ก็น่าจะไม่ว่างแล้ว
ทำไมอ่ะ
น่าจะเอาเมี่ยงไปวางแทนเรา
แล้วเอกแล้วดำดงอ่ะ
อ๋อ
นั่งข้างล่าง
ถ้าเป็นอ อย่างนั้นนะไม่ต้องนั่งล่างหรอก
ทำไมอะจ๊ะ
เดี๋ยวไปเอาผ่านของผม
เนี่ย
ถ้าอย่างนั้น
เนี่ย ไม่ต้องคิดไม่ไม่ต้องคิดเอาผ่านมันก็วางที่เดียวเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นก็เอาเอามีดขึ้นรถเราไปได้เลย
แล้วคุณจะกลับยังไง
เอากดสีดำ ไอ้ยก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 
โอ้
ยกยกไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่คือออกออกกันไม่ได้แบบว่าขับกันเพราะว่าที่มันน้อยใช่ไหมเพราะว่ามิวเอ็กซ์ป้ายแดงกูที่เหลือเยอะมาก
เหลือเยอะไปก็จะเอาหมาขึ้นไปเลยนะมึงอะ เอาหมาขึ้นไปเลยนั่นแหละถูกแล้ว
ผมฉีดให้หน่อยสิ
คุณจะมีเวลาว่างใช่ไหม
เจ๋อ
ถ้าคุณมีเวลาว่างผมจะร้องเพลงให้คุณฟังสักหนึ่งผลงานเพลงจะได้ไหม
โหเป็นความที่แบบอยากฟังมากอยากฟังมากเลยจะนั่งหลับตาฟังตลอดทั้งคืน ร้องได้เลย
ลองบอกดิว่าถ้าเองร้องอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าฉันร้องอ่ะ
มึงไปร้องข้างนอกไป แต่กูรำคาญไปมันหวีมันวัน
ถ้าเกิดน้องนุร้อง
กูจะร้องทั้งคืน
แล้วถ้าเกิดว่าฉันร้อง
กูจะกูจะเอาตีนงัดมึงนั่นเลยแหละ
แล้วแต่มึงเถอะทั้งนั้นอ่ะ
สักหนึ่งผลงานเพลงนะ
เออเออ
โอไม่ดอกจอปอเธอเงยโอไม่ดอกจำปา โอไม่ดอกจอปอเธอเงยโอไม่ดอกจำปา เล่นทายปัญหาปัญหาครึ้มอกครึ้มใจปัญหาครึ้มอกครึ้มใจ รอทอรอทอรอทอแปลว่าอะไร
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
รอทอรอทอรอทอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกไงเอ้ยลาลา ลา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 
เธอเธอไม่
โอ้กูเกลียดลูกคู่จังเลย
เกลียดจริงๆรักเธอก็ยังไง โอ้ไม่ดอกจอปอเธอโอ้ไม่ดอกจำปา โอ้ไม่ดอกจอปอเธอ โอ้ไม่ดอกจำปา มาเล่นทายปัญหาปัญหาครึ้มอกครึ้มใจปัญหาครึ้มอกครึ้มใจ ขอบอขอบอ ขอบอแปลว่าอะไร ขอบอขอบอขอบอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกไง ขอเบอร์ก็ยังไง
โอ้ไม่ดอกจอปอเธอโอ้ไม่ดอกจำปา โอ้ไม่ดอกจอปอเธอโอ้ไม่ดอกจำปา มาเล่นทายปัญหาปัญหาครึ้มอกครึ้มใจ
ปัญหา
ครึ้มอกครึ้มใจ
จอทอจอทอจอทอแปลว่าอะไร จอทอจอทอจอทอแปลว่าอะไร คิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลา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 
หันไปดีกว่าหันไปดีกว่า ให้กับให้กับให้กับ
โอ้ เติ้ลยังยังชอบอยู่ไหม
หันดีกว่าหันดีกว่าหันดีกว่า
เติ้ล เติ้ลยังชอบอยู่ไหมอ่ะเติ้ลยังให้ร้องเพลงต่อหรือเปล่า
ตัวหันดีกว่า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 
เติ้ล โอ้โห ฮัลโหล อ่ะเออ
หันดีกว่าหันดีกว่าหันดีกว่า
เออเออ เออ
แปลว่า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  แปลว่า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  ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า แปลว่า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 จับเลยนะจับเลยนะจับเลยนะ
โอ้ย
จับเลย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 ตรงนี้เลย
เออเอาเข้าไป เออ
เฮ้ยจับดีกว่าจับดีกว่าจับดีกว่า แปลว่าแปลว่าอะไร
เมื่อกี้กูพูดตัวอะไรไปวะ
ถ้าเจอหัวเจอหัวถ้านอนหัวแปลว่าอะไร ตัวหัวตัวหัวตัวหัวแปลว่าอะไร คิดไม่ออกบอกให้ โอ้ลาลาลาโอ้ลาลาลาโอ้ลาลาลา แปลว่าอะไรนะจ๊ะ แปลว่าอะไรนะจ๊ะ
จุ๊บเธอก็ยังไง
โอ้โห
เร็ว จุดทำไมนี่เดี๋ยวมึงวิ่งหนีดีกว่า
เออ นี่
จุดทำไมมึงต้องวิ่งหนี
นี่หนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่า
เกาะดีกว่าเกาะดีกว่าเกาะดีกว่า
เว้ย หนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่า
เกาะดีกว่าเกาะดีกว่าเกาะดีกว่า
ไม่เอาหนีดีกว่าหนีดีกว่า
ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว